ทำจมูกไปแล้ว1อาทิตย์ทะลุแก้ได้ไหมมาดูกันครับ ก็เคสนี้นะครับเป็นเคสที่ผู้ชายเนาะเคสนี้คือเคยเสริมจมูกแบบ close มานะครับแล้วก็ทะลุออกมาบริเวณแผลเกิดการหดรั้งแผลนูนเกิดขึ้นตามมาเรื่อยๆทำให้ปลายจมูกเนี่ยไม่สามารถยืดได้จุดที่ยากคือคนไข้เนี่ยต้องการใช้กระดูกอ่อนหลังหูเท่านั้น การใช้กระดูกอ่อนหลังหูเนี่ยมันทำให้โครงสร้างของปลายเนี่ยมันไม่ได้แข็งแรงมากนะมันก็อาจจะมีโอกาสปลาย drop ได้ในอนาคตหรือปลายตกลงได้เหมือนกัน เพราะว่าพังผืดที่เกิดขึ้นเนี่ยจากการที่เกิดการติดเชื้อมาแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาค่อนข้างเยอะในการที่จะทำให้ปลายสะบัดปลายเอียงได้นะครับก็หลังทำก็จะเป็นภาพประมาณนี้นะครับเทียบกับก่อนทำซึ่งก็จะเห็นว่าสิ่งที่ได้คือปลายจมูกที่ดูกลมใหญ่มันก็ดูคมมากขึ้นนะครับสันจมูกเนี่ยไล่ slope มาเป็นสันตรงๆไม่มีความเป็นคลื่นขรุขระที่เกิดจากพังผืดนะครับความเป็นผู้ชายคือมีความสันตรงนิดหน่อยนะครับจะไม่ slope มากๆเหมือนกรณีของเคสผู้หญิงนะครับก็รอติดตามดูเคสนี้อีกทีว่าจะเป็นยังไง